สวัสดีครับพบกันอีกเช่นเคยนะครับกับทีเด็ดบอลบิ๊กจอร์สประจำวันที่ 25 ธันวาคมนะฮะวันคริสต์มาสนะครับวันนี้ สำหรับเมื่อวานนะครับบิ๊กจอร์สขอสรุปผลวันเมื่อวานที่บิ๊กจอร์สให้กาตาร์เอสซีไปนะครับพบอารยานนะครับจบที่ 1-0 นาทีที่ 15 นะครับและไม่มีสกอร์เพิ่มนะครับ อย่างที่บอกเลยครับเมื่อวานนี้ถ้ารอได้ 0.75 มีแน่ครับ รอเตะสัก 5 นาทีนะฮะแต่ไม่เป็นไรครับยกไปนะครับเมื่อวานบอลน้อยนะไม่ได้กดเลยครับ ไม่ได้กดเพิ่มเลยครับเมื่อวานนี้ และสำหรับวันนี้นะครับบิ๊กจอร์สมีทีเด็ดมาแนะนำเพื่อนๆนะครับวันนี้บิ๊กจอร์สจะแนะนำบอลอิสราเอลพรีเมียร์ลีกนะครับ คู่ระหว่างฮาโปเอลเบนายซักนินนะครับอันดับ 3 พบมัคคาบีไฮฟาครับอันดับ 2 คู่นี้เตะกันเวลาเที่ยงคืน 50นะครับ เที่ยงคืน 50 วันนี้นะฮะ เรามาดูสถิติของ2ทีมนี้กันครับ นี่ นัดล่าสุดที่เขาเจอกันมานะครับไฮฟาเป็นเจ้าบ้านนะครับชนะ 2-1 นะครับครึ่งแรก 0-0 นะครับ แล้วเรามาดูทีม เจ้าบ้านก่อนครับวันนี้เจ้าบ้านเป็นฮาโปเอลเบนาซักนินนะครับ10 นัดหลังสุดชนะ 6 เสมอ 2 แพ้ 2 นะครับมีสูงแรกทั้งหมด 9 เกมนะฮะ มีสูงเต็มทั้งหมด 6 เกมครับมี 4 เกมที่เตะไม่ถึง 2.5 นะครับสังเกตดูจะเป็นสกอร์สูงเป็นส่วนใหญ่นะครับ นี่ครับเบนาซักนินนะฮะ และสำหรับทีมเยือนครับนี่ครับ มัคคาบีไฮฟาครับ 10 นัดหลังสุดนี่ครับชนะ 7 แพ้ 3 ไม่เคยเสมอนะครับแลกอย่างเดียวครับ ไฮฟาครับ มีสูงแรกทั้งหมด 8 เกมครับเห็นไหมฮะ และสูงเต็มทั้งหมด 6 เกมเช่นเดียวกันครับมี 4 เกมที่เตะไม่ถึง 2.5 นะฮะ สังเกตดูครับเห็นไหมฮะว่าเป็นสกอร์สูงเหมือนกันนะครับ คู่นี้เจอกันนะครับบิ๊กจอร์เลือกกดสูงแรกนะครับในราคา 1 ลูกครับ 1 ลูกครับ โอกาสครึ่งแรกมีสกอร์เป็นไม่ได้สูงนะครับและสำหรับคนไหนที่รอได้นะครับรอสัก 5 นาทีกด 0.75 เข้าไปครับ มีแน่ครับ1ลูกครับครึ่งแรกมีแน่ครับบิ๊กจอร์ฟันธงครับ สำหรับบิ๊กจอร์นะครับบิ๊กจอร์จะกด 1 ลูกไปก่อนครับแล้วรอสัก 5 นาทีย้ำ 0.75 ไปครับ ครึ่งแรกมีสกอร์แน่นอนครับ และสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับสนใจกดบอลสดในกลุ่ม VP ของ Big Joss นะครับ นี่กลุ่มนี้นะฮะ มีทั้งพี่เป็ดเจ๊ดาวบังมีนเหมยลี่ครับ ปังเงียมครับคุณอิดอยู่ในนี้ครับ เพื่อนๆคนไหนสนใจเข้ากลุ่ม VP กลุ่มนี้นะครับของ Big Joss แอดไลน์มาครับไลน์ Big Joss อยู่ท้ายคลิปนะครับไลน์ Big Joss ก็ joss_88 นะครับอยู่ท้ายคลิปเลยครับแอดไลน์มาได้เลยครับ สำหรับวันนี้ Big Joss ต้องขอตัวก่อนนะครับ อย่าลืม กดไลค์กด Subscribe ให้ Big Joss ด้วยนะฮะ สวัสดีครับ